ใครกำลังมองหาคอนโดถนนสุขุมวิทนะครับคอนโดนะครับ The Skyrise นะครับสุขุมวิท64 นะครับ ตรงนี้นะครับอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าปุณณวิถีนะครับแค่ประมาณ 400 เมตรนะครับแล้วก็อยู่ข้างห้าง The Cloud นะครับที่กำลังสร้างอยู่นะครับติดถนนสุขุมวิทเลย นะครับ นะโครงการนี้นะครับห้องนี้นะอยู่ชั้น 12 นะครับ ขนาด 45 ตารางเมตรนะ2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับเดี๋ยวผมพามาดูห้องนั่งเล่นก่อนนะครับ อันนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้ ก็จะเป็นโซนครัวนะครับ โซนครัวตรงนี้จะเป็นโซนของห้องนั่งเล่นนะครับ นะห้องนั่งเล่นกระจกบานใหญ่นะ แล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดูห้อง Master Bedroom นะครับ นี่คือห้อง Master Bedroom นะครับกระจกกว้างใหญ่นะครับ ดูดีหรูหรานะครับ นะ ทุกห้องมีแอร์นะครับนี่ผมพามาดูวิวตรงนี้นะนี่ กำลังสร้างนะครับอันนี้คือ The Cloud นะครับนะ ใหญ่มากนะครับ ถ้าใครนึกไม่ออกนะครับโครงการนี้อยู่ตรงข้าม True Digital Park นะครับผมก็คือเดินข้ามไปได้เลยนะครับ ต่อไปห้องที่2นะครับ มีตู้ built-in มาให้แล้วนะครับทั้ง2ห้องนะครับมีแอร์3ตัวนะ แล้วก็อันนี้ ห้องน้ำนะครับก็จะมีอย่างนี้เลย ยังไม่ได้แกะใช้นะครับ ห้องนี้นะครับผมขายต่ำกว่าราคาตลาดนะครับต่ำกว่าโครงการด้วยนะครับถ้าใครสนใจทักมานะครับผม สวัสดีครับ สำหรับโครงการนี้นะครับที่จอดรถนะครับจะเป็นที่จอดรถชั้นใต้ดินนะครับจะมีจุดที่ให้ขึ้นมา2จุดนะครับก็คือจุดเมื่อกี้นี้นะครับที่เป็นห้องฟิตเนสนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของ สระว่ายน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำนะครับแล้วก็มีซาวน่าอยู่ด้านในนะครับผม มีพื้นที่สะดวกสบายมากครับตอนนี้นะครับเวลาประมาณ 11 โมงนะครับจะเที่ยงแล้วนะครับตรงนี้นะครับในส่วนของสระว่ายน้ำเนี่ย ยังไม่แดดเลยนะครับคือเพื่อนๆสามารถออกกำลังกายหรือวิ่งจ็อกกิ้งในโครงการได้นะครับ นะคือได้ถึงบ่ายนะครับเพราะว่าตรงเนี้ย ตึก ในโซนของสระว่ายน้ำฟิตเนสเนี่ยหรือว่าเป็นลู่วิ่งหรือว่าลานกิจกรรมตรงนี้นะครับ อยู่ทางทิศตะวันตกนะครับแล้วตึกของเราเนี่ยมันมีทั้งหมด48ชั้นนะครับเพื่อนๆดูนะ มีทั้งหมด48ชั้น เพื่อนๆสามารถ ได้เงา ของตึกเนี่ยได้จนถึงบ่ายเลยนะครับ นะอันนี้สระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นส่วนของซาวน่านะครับ ผมจะพาไปดูในส่วนของ parking นะครับ หรือที่จอดรถนะครับ ในส่วนของโครงการนะครับ ที่จอดรถนะครับ ก็จะเป็นที่จอดรถที่แบบว่าลงไปชั้นใต้ดินแบบนั้นนะครับ จะมีทางลงอยู่2ทางนะครับ คือทางตรงโน้นกับทาง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือที่จอดรถด้านล่างนะครับ ใครสนใจนะครับ โครงการนี้นะครับผมคือทางเจ้าของห้องนะครับ เขาคิดถึง ลูกในอนาคตนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยทางพี่เขาเนี่ยทำงานอยู่ที่อเมริกานะครับ ซึ่งมีลูกเล็กๆอยู่เนี่ยเขาวางแผนไว้ว่านะครับ ถ้า ลูกเขาโตแล้วนะครับ อาจจะอยากกลับมาเรียนหรือมาหา เป้าหมายในชีวิตที่เมืองไทยนะครับ เขาเลือกโครงการนี้นะครับ เพราะว่าเขาเลือกมาดีแล้ว เพราะว่าโครงการเนี่ยต้นไม้เยอะมากนะครับ แล้วก็พื้นที่สวนเนี่ย ที่เขาจัดเนี่ย นะ มันร่มรื่นนะครับ แล้วก็ ตอนเช้าเนี่ยแดดไม่แรงนะครับ สามารถลงมาวิ่งจ็อกกิ้งได้ไม่ต้องโดนแดดไม่ต้องเสี่ยงมะเร็งผิวหนังนะครับ และที่สำคัญนะครับที่จอดรถนะครับ อยู่ด้านล่างทำให้เวลามองเข้ามาในโครงการหรือมองลงมาจากตึกเนี่ย มันดูสบายตาครับและทางเข้าเนี่ยตั้งแต่หน้าโครงการมาเนี่ยมีแค่ตึกนะครับ แล้วก็ต้นไม้เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งทำให้แบบมันดูโล่งโปร่งสบายเพื่อนๆดูนะ ตรงนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหม ก็ด้านหลังเนี่ย อันนี้จะโปร่งมากเลยนะจะมีแค่ตึก4ตึกนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าของโครงการนะครับ พื้นที่ อีกประมาณ3ไร่นะครับ ยังเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ ยังไม่มีโปรเจกต์ที่จะขึ้นอะไรนะครับ พื้นที่ในกรุงเทพนะครับ ที่จะมีพื้นที่สีเขียวเยอะขนาดนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ บางโครงการนะครับที่มีพื้นที่สีเขียวนะ ต้นไม้ก็ 3-4 ต้นนะครับ แล้วก็ส่วนกลางอยู่ด้านบนนะ บางครั้งมันก็ร้อนเกินไปไหมครับ สำหรับสระว่ายน้ำตอนกลางวันนะ อันนี้เพื่อนๆดูนะ นี่ 11 โมงจะเที่ยงแล้วนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่มีเลย ยังไม่มีแดดเลยนะครับ แล้วลมนี่เพื่อนๆดูผม เนี่ยดูผมของผมนะ เนี่ยลมดีมากนะครับ ลมดีมาก นะ ในส่วนของสระว่ายน้ำนะครับ ในส่วนของ ฟิตเนสนะครับ แล้วก็ ห้อง co-working space ก็ยังมีห้องพอดแคสต์ให้ด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนของสระว่ายน้ำฟิตเนสแล้วก็ co-working space สามารถเดินขึ้นมาจาก ที่จอดรถได้เลยนะครับผม ซึ่งสะดวกสบายมากๆนะครับ แล้วก็เดินเข้าตึกแบบ สบายๆนะครับ คือพื้นที่ดีมากบอกเลยดีจริงๆนะครับ ใครสนใจโครงการนะครับ The Skyrise Avenue สุขุมวิท 64 นะครับ ตรงข้าม True Digital Park นะครับ ดูนะครับ True Digital Park อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ในอนาคต ถ้าลูกโตแล้วนะครับ ทางพี่เจ้าของก็อาจจะว่าเคยวางแผนไว้ว่าก็จะให้ลูกทำงานอยู่ที่ True Digital Park นะครับ หรือว่าห้าง นี่นะครับ The Cloud นะครับกำลังสร้างอยู่นะ The Cloud ตรงถนนสุขุมวิทซอย 64 นะครับ นี่นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยคือ The Cloud นะครับ กำลังสร้างอยู่นะ shopping mall ที่ใหญ่มากๆนะครับ นะ ถ้าไหนนะเขาจะมาหางานอยู่แถวนี้นะครับ ตรงนี้เหมาะมากนะครับผม ยังไงใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ เข้าไปได้ไหมครับ
เข้าได้
อ๋ออันนี้ห้องน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ